เปิดโพสต์สุดท้ายดีเจโกเผยถึงเรื่องนี้ คนบันเทิงร่วมอาลัยเพียบ ใจหายกันทั้งประเทศกับการจากไปของพิธีกรดีเจชื่อดัง ดีเจโกตรินเรืองกิจรัตนกุล วัย สามสิบหก ปี นักจัดรายการวิทยุคลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรีนเวฟตกจากโรงแรมดับ คนบันเทิงหลายคนที่เพิ่งพูดคุยกับดีเจโกต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เพิ่งคุยกันแท้ๆและไม่มีสัญญาณใดๆเลย นับว่าเป็นเหตุการณ์สูญเสียที่ช็อกมาก อินสตาแกรมของดีเจโก แอท ดีโก หนึ่งศูนย์หกห้า เคลื่อนไหวล่าสุดคือภาพโปรโมทเค้กที่ตกแต่งในเทศกาลคริสต์มาสใกล้ถึง นี้พร้อมโปรโมทการันตีความอร่อยของเค้ก ในขณะที่ล่าสุดคนบันเทิงและแฟนคลับมาคอมเมนต์อาลัยจำนวนมาก ทางทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ